สวัสดีครับ กลับมาพบกับ How to Fit นะครับ คอนเทนต์ดีๆนะครับที่จะมาแนะนำและสาธิตวิธีการตั้งค่าอุปกรณ์ engeniusfit ครับ ใน อี พี นี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ เก้า นะครับ อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าการใช้งาน Wi-Fi ได้แล้วนะครับ มีการกำหนดความเร็วของผู้ใช้งานนะครับ มีการทำหน้าตัวล็อกอินของผู้ที่เข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งครับที่น่าสนใจเมนูนั้นก็คือเมนู Wi-Fi Scheduling นะครับ Wi-Fi Scheduling ก็คือการกำหนดช่วงเวลาการให้บริการเจ้าตัว Wi-Fi ของเรานะครับ ซึ่งจะไม่ได้เป็นการปิดเปิดอุปกรณ์นะครับ ต้องบอกว่าเราจะเปิดเฉพาะชื่อเนี่ยตามช่วงเวลานะครับที่เราให้บริการของร้านเรานะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวิดีโอสาธิตการตั้งค่าครับเริ่มต้นนะครับให้ทำการเปิดเบราว์เซอร์ที่ใช้งานนะครับ จากนั้นพิมพ์ ยู อาร์ แอล fit dot engenius นะครับ dot เอ ไอ นะครับ เพื่อเข้าสู่ Cloud FitXpress นะครับ จากนั้นให้ทุกท่านทำการล็อกอินเข้าสู่บัญชีการใช้งานหลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน network ที่ชื่อว่า How to Fit นะครับ เมนู Wi-Fi Scheduling เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการลดปัญหานะครับ ที่เมื่อก่อนเราพบว่าเราปิดร้านไปแล้ว หรือเราไม่อยู่บ้านก็มีคนมาแอบเล่นเจ้าตัว Wi-Fi ของเรานะครับ วันนี้เราจะใช้เจ้าตัวเมนู Wi-Fi Scheduling มาช่วยกำหนดในเรื่องของเวลานะครับ ให้คลิกที่เมนูที่ชื่อ Wi-Fi นะครับ จากนั้นให้เลือกชื่อ เอส เอส ไอ ดี นะครับ เลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเจ้าตัว Wi-Fi Scheduling เข้าไปนะครับ วันนี้ผมจะเพิ่ม Wi-Fi Scheduling นะครับ ที่กับชื่อ Free Wi-Fi นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับจากนั้นคลิกที่ Wi-Fi Scheduling นะครับ จากนั้นให้เราทำการ enable เจ้าตัว Scheduling ขึ้นมานะครับ และกำหนดในเรื่องของวันและเวลาที่เราต้องการจะให้ชื่อ เอส เอส ไอ ดี นั้นแสดงการทำงาน นะครับ พูดง่ายๆว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปปิดเปิด อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์เนี่ย ก็ยังคงทำงานในชื่อ เอส เอส ไอ ดี อื่น ส่วนชื่อ เอส เอส ไอ ดี Free Wi-Fi เนี่ยก็จะ มีการ เปิดใช้งานตามวันและเวลาที่เรากำหนด นะครับ โดยระบบเองเนี่ยเขาก็มีการทำเจ้าตัว เทมเพลต ไว้ให้ นะครับ เราสามารถที่จะ กำหนดแบบที่เป็น custom ก็ได้ คือเราเป็นคนเลือกเอง นะครับ หรือจะใช้ในลักษณะที่เป็น เทมเพลต ของเขาก็ได้ นะครับ มีการเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงเวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง นะครับ ผมจะทำการเปิด ทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์ ผมก็จะกดปิดนะครับ ที่วันเสาร์และวันอาทิตย์ และผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นปิดสักสองทุ่ม ร้านเราอาจจะปิด ดึกนิดนึงนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดแบบนี้ได้เลย นะครับ เมื่อเรา ตั้งค่าทุกอย่าง นะครับ ตาม ความพอใจเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ก็ทำการกด Apply นะครับ เพื่อทำการอัปเดต นะครับ เจ้าตัว เอส เอส ไอ ดี นะครับ เพื่อให้ทำงานตามวันและเวลาที่เรากำหนด นะครับ และนี่ก็คือสาระดีๆสำหรับ อี พี นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ